بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในวันนี้มีหัวข้อว่าบาบุรอฟินอามานะห์วัลอีมานิมินบะอดิลกุลูบนั่นก็คือเรื่องของ การรักษาอามานะห์นะครับอามานะห์คือการรักษาหน้าที่ที่เราได้รับ ความไว้วางใจ ที่เราจะต้องรับผิดชอบทั้งสิทธิที่เป็นสิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติต่อตัวของเรา สิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติต่อพี่น้องของเราและสิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งจะเป็นเรื่องที่ท่านรอซูลบอกให้รู้ว่าอามานะห์นั้นเวลาที่ถูกประทานลงมานั้นอยู่ตรงไหนและเวลาถูกยกกลับคืนไปแล้วเนี่ยจะมีสภาพเช่นใดนะครับมีหะดีษด้วยกันสองบทซึ่งหะดีษทั้งสองบทนี้เป็นหะดีษที่ท่านฮุซัยฟะห์บินยามานรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่า حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثين ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดให้พวกเราฟังถึงหะดีษสองบทด้วยกัน รออัยตุอะฮะดะฮุมาวะอานะอันตะซิรุลอาครท่านฮุซัยฟะห์บอกว่าหะดีษบทแรกเนี่ยฉันอยู่ทันแล้วแปลว่าเกิดขึ้นแล้วแต่ฉันยังรอ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามหะดีษบทที่สองอยู่ ฮัดดะซะนาท่านรอซูลได้บอกพวกเราบอกว่าอันนัลอามานะตะนะซะลัตฟีญัซริกุลูบิรริจาลท่านรอซูลบอกว่าอามานะห์นั้นเวลาที่ถูกประทานลงมาจะอยู่ที่ไหนพี่น้องจะอยู่ที่ก้นบึ้งของหัวใจของผู้ชายของมนุษย์ อามานะห์จะอยู่ที่ก้นบึ้งของหัวใจ ซุมมาอาลิมูมินัลกุรอานซุมมาอาลิมูมินัสซุนนะห์พออามานะห์ถูกประทานลงมาอยู่ที่หัวใจของมนุษย์แล้วเนี่ยหลังจากนั้นพออัลกุรอานถูกประทานลงมาซุนนะห์ถูกประทานลงมา แปลว่ามนุษย์ได้เรียนรู้สิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานได้เรียนรู้สิ่งที่มีอยู่ในซุนนะห์ของท่านรอซูลสองสิ่งนี้ก็จะจับยึดให้อามานะห์เนี่ยยึดมั่นอยู่แบบนั้นแปลว่าเขาจะเป็นคนที่มีอีหม่านที่เพิ่มพูนและจะเป็นคนที่รักษาอามานะห์ท่านอุซัยฟะห์บอกว่าสิ่งนี้ท่านอุซัยฟะห์เห็นแล้วนี่คือสภาพของใครพี่น้องสภาพของบรรดาซอฮาบะห์ วะฮัดดะซะนาอันรอฟอีฮาแล้วท่านรอซูลก็บอกให้พวกเรารู้ถึงสภาพเวลาที่อามานะห์ถูกยกกลับไป ท่านรอซูลกล่าวบอกว่า ยะนามุรรจุลุอันเนามะตะฟะตุกบะดุนอามานะตุมินกัลบิฮิท่านรอซูลบอกว่าคนคนหนึ่งจะนอนหลับ พอเวลาที่เขานอนหลับนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะเก็บอามานะห์ไปจากหัวใจของคนคนนั้น ในขณะไหนพี่น้องในขณะที่นอนหลับฟะยะซัลลุอัซรุฮามิสลุอัซริลวักติพออามานะห์ถูกดึงกลับไปแล้วเนี่ยหัวใจของมนุษย์เนี่ยจะมีรอยเหมือนกับอะไรรอยเหมือนกับจุดดำๆใช่ไหมหัวใจมันแดงใช่ไหมพออามานะห์ถูกดึงกลับไปเนี่ยมันจะมีจุดดำๆเหมือนกับอะไรพี่น้องเหมือนกับหนังของเราเนี่ยพี่น้องลองดึงหนังออกไปสิมันจะมีรอยใช่ไหมเป็นแผลเป็นอยู่เช่นเดียวกันเวลาที่อามานะห์ถูกดึงออกไปจากหัวใจมนุษย์เนี่ยก็จะมีแผลเป็นที่หัวใจ ท่านรอซูลบอกว่าซุมมะยะนามุนเนามะตะฟะตุกบะและเมื่อเขานอนหลับอีกหลังจากนั้นเขานอนหลับอีกอัลลอฮฺตะอาลาก็จะดึงอามานะห์เก็บคืนไปเดี๋ยวพี่น้องคอยฟังตรงคำอธิบายนะครับฟะยับกออัซรุฮามิสลันมัจลิกะจัมรินดะฮรัจตะฮูอะลาริจลิกท่านรอซูลบอกว่าพออามานะห์ถูกดึงกลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆหัวใจของมนุษย์จะเหมือนกับเนื้อแข็งๆเนี่ย เวลาที่เราทำงานมันจะมีเนื้อใช่ไหมพี่น้องมันจะเป็นแข็งๆขึ้นมาแปลว่าอะไรมันจะเหมือนกับแผลเป็นแข็งๆที่หัวใจท่านรอซูลบอกเหมือนกับก้อนหินที่มันกระเด็นกระดอนมาโดนขาเราแปลว่าไม่ใช่ธรรมดานะเวลาที่อามานะห์ถูกดึงกลับไปจากหัวใจของเราหัวใจของเราจะเป็นแผล ฟะนะฟิตะฟะตะราฮุมุนตะบิรันวะลัยซะฟีฮิชัยอุนท่านรอซูลบอกหัวใจเนี่ยมันจะมีตุ่มขึ้นมาเป็นพองๆพี่น้องทำงานเคยเห็นไหมเวลาที่ขุดใช้จอบใช้เสียมมากๆเนี่ยมันจะเป็นพองขึ้นมาท่านรอซูลบอกหัวใจก็จะเป็นแบบนั้นมันจะพองขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าข้างในเนี่ยไม่มีอะไร ฟะยุศบิฮุนนาสุยะตะบายะอูนฟะลายะกาดุอะฮัดุนยุอัดดิลอามานะจนกระทั่งว่าเมื่อหัวใจของคนไม่มีอามานะห์แล้วเนี่ย เวลาที่ผู้คนให้คำสัญญากัน ก็กลับกลายเป็นว่าแทบจะไม่มีใครที่รักษาอามานะห์เลย เห็นไหมได้รับความไว้วางใจในเรื่องนั้นได้รับมอบหมายในเรื่องนี้กลับกลายเป็นว่าแทบจะไม่มีใครรักษาอามานะห์เลยฟะยุกาลูอินนะฟีบะนีฟูลานินรอจุลันอามีนันท่านรอซูลบอกว่าจนกระทั่งว่า เราจะหาคนที่มีอามานะห์ไม่ได้เนี่ยจนกระทั่งว่าเวลาผ่านไปหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยมีผู้คนถามหาว่าที่เนี่ยมีคนที่มีอามานะห์บ้างไหมก็จะมีคนบอกว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งที่เขาเป็นคนที่รักษาอามานะห์แปลว่าอะไรแปลว่าแทบจะหาคนที่มีอามานะห์ไม่ได้เลย ท่านรอซูลบอกว่าวะยุกาลุริรรจุลถึงแม้กระนั้นแปลว่าอะไรถึงแม้ว่าจะไม่มีคนที่รักษาอามานะห์แล้วก็ตามเนี่ยคนก็ยังชมเชยยังพึงใจ คนที่ไม่มีอามานะห์ถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะไม่มีอามานะห์นะแต่คนในสังคมก็ยังชื่นชมคนแบบนั้นพูดว่าอะไรพี่น้องมาอากอละฮูวะมาอัซรอฟะฮูวะมาอัซลดะทำไมคนแบบนี้ช่างเป็นคนที่เฉลียวฉลาดทำไมเขาช่างเป็นคนที่มีสติปัญญาทำไมเขาช่างร้อยขนาดนี้นะชมใครพี่น้องชมคนที่ไม่มีอามานะห์แต่ท่านรอซูลบอกว่าวะมาฟีกอนบิฮิมิสกาลุฮับบะติคอรดะลินมินอีมานคนที่ไม่มีอามานะห์เนี่ยคนแบบนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าผู้คนจะชื่นชมเนี่ยท่านรอซูลบอกให้รู้ว่าในหัวใจของเขาเนี่ยแม้กระทั่งว่าอีมานน้ำหนักเท่าคอรดันแปลว่าอะไรแปลว่าเหมือนเมล็ดที่เล็กเหมือนเมล็ดงาเนี่ยน้ำหนักเท่าเมล็ดงาเล็กๆเม็ดเดียวเนี่ยในหัวใจของเขาอีมานแทบยังจะไม่มีเลยฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าคนที่ไม่มีอามานะห์คนแบบนั้นก็ไม่มีอีมานคราวนี้พี่น้องผู้ที่มีอีมานทั้งหลายเรามาดูคำอธิบายหะดีษของท่านรอซูลกันหะดีษบทนี้พี่น้องรู้ไหมว่าใครรายงานหะดีษพี่น้องจำให้ดีนะครับว่าหะดีษหากว่ารายงานโดยท่านฮุซัยฟะห์บิลยามานพี่น้องจงจำไว้ว่าส่วนมากจะเป็นเรื่องราวของสิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนวันกิยามะห์เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับฟิตนะห์เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความโกลาหลเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความแตกแยกความขัดแย้งเพราะท่านฮุซัยฟะห์เป็นบิลยามานรอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยท่านเคยพูดบอกว่าบรรดาซอฮาบะห์ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาถามคำถามท่านรอซูลเนี่ยมักจะถามถึงสิ่งที่ดีแปลว่าอะไรท่านรอซูลครับการงานอะไรดีบ้างท่านรอซูลครับการงานอะไรประเสริฐบ้างจะถามแต่เรื่องที่สิ่งที่ดีแต่ท่านฮุซัยฟะห์บิลยามานมักจะถามถึงสิ่งที่ไม่ดีเพราะอะไรเพราะเกรงว่าจะกระทำในสิ่งเหล่านั้นเพราะเราจะได้ป้องกันตัวของเราให้รอดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นฉะนั้นท่านฮุซัยฟะห์บิลยามานจึงรายงานหะดีษที่เกี่ยวข้องกับอัชรอตุสซาอะห์เกี่ยวข้องกับเรื่องของฟิตนะห์มากต่อมากนะครับและหนึ่งในสิ่งที่ท่านฮุซัยฟะห์บิลยามานได้รับชื่อเนี่ยท่านฮุซัยฟะห์บิลยามานเนี่ยถูกขนานนามว่าซอฮิบุสซิรแปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่าผู้ที่กุมผู้ที่กำความลับของท่านรอซูลกำความลับของท่านรอซูลแบบไหนพี่น้องพี่น้องรู้ไหมว่าในนครมะดีนะห์เนี่ยมีบรรดามุนาฟิกีนเนี่ยอาศัยอยู่จำนวนมาก ท่านรอซูลไม่เคยเอ่ยชื่อมุนาฟิกีนกับซอฮาบะห์คนไหนเลยนอกจากท่านฮุซัยฟะห์บินยามานคนเดียวเท่านั้น และท่านฮุซัยฟะห์บินยามานก็ไม่เคยเอาความลับของท่านรอซูลเนี่ยไปบอกกับซอฮาบะห์คนไหนเลยแม้แต่คนเดียวแต่พี่น้องรู้ไหมว่าท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยเป็นคนที่มีอีหม่านขนาดไหนพี่น้องเป็นคนที่ท่านรอซูลรับประกันว่าเขาจะได้เป็นชาวสวรรค์เป็นคนที่ท่านรอซูลยืนยันว่าคนคนนี้ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนชัยฏอนไม่กล้าเดินหนทางเดียวกันและเป็นคนที่ท่านรอซูลบอกไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าหากว่าประชาชาตินี้เนี่ยจะมีคนคนหนึ่งที่หากว่าเขาพูดอะไรหากว่าเขาทำอะไรเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะดลใจให้เขาทำและพูดในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย คนคนนั้นจะต้องเป็นอุมัร พี่น้องรู้ไหมท่านอุมัรเนี่ย ไปหาท่านฮุซัยฟะห์บินยามานแล้วถามเป็นประจำบอกว่าฮุซัยฟะห์ท่านรอซูลเอ่ยฉันหรือเปล่าว่าฉันเป็นหนึ่งในมุนาฟิกีนหรือเปล่าถามเป็นประจำตั้งแต่ก่อนที่ท่านรอซูลจะเสียชีวิตจนกระทั่งวันหลังจากที่ท่านรอซูลเสียชีวิตแล้วก็ถามเป็นประจำ ท่านฮุซัยฟะห์ไม่เคยบอกแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านฮุซัยฟะห์บอกว่าลา ท่านรอซูลไม่เคยเอ่ยว่าท่านเป็นมุนาฟิกีนแล้วหลังจากนี้ฉันจะไม่บอกกับใครอีกต่อจากนี้อีกนะครับนี่คือใครพี่น้องท่านอุมัรและท่านฮุซัยฟะห์บินยามานรอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยเป็นคนที่รายงานหะดีษบทนี้แต่ในหะดีษบทนี้ท่านฮุซัยฟะห์บอกว่าอะไรพี่น้องบอกว่าฉันได้ยินหะดีษสองบทจากท่านรอซูลเนี่ยไม่ได้หมายความว่าได้ยินหรือรายงานหะดีษเพียงแค่สองบทนะแต่หมายความว่าในมัจลิสนั้นในการเรียนครั้งนั้นท่านรอซูลพูดหะดีษสองบทหรือท่านรอซูลพูดหะดีษสองเรื่องหนึ่งพูดถึงการประทานลงมาของอามานะห์สองพูดถึงเวลาที่อามานะห์ถูกเก็บไปแบบไหนนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้รับจากหะดีษสอง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้พวกเรารู้ว่าอามานะห์เวลาที่ถูกประทานลงมาอยู่ที่ไหนพี่น้องอยู่ที่ก้นบึงของหัวใจ ใช่ไหมพอเรามีอามานะห์แล้วเนี่ยพอเราเรียนรู้อัลกุรอานพอเราเรียนรู้สุนนะห์ของท่านรอซูลปฏิบัติตามอัลกุรอานปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลสองสิ่งเนี่ยจะจับยึดให้เราเป็นคนที่มีอามานะห์จะทำให้เรานั้นรักษาอามานะห์รักษาหน้าที่ที่เราจะต้องมีต่ออัลลอฮ์จะต้องมีต่อตัวเราจะต้องมีต่อพี่น้องของเราจะทำให้อีหม่านของเราเพิ่มพูนแปลว่าอัลกุรอานและสุนนะห์จะจับยึดสองสิ่งนี้เอาไว้ สามท่านรอซูลบอกให้พวกเรารู้ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราไม่รักษาไม่ปฏิบัติตามอัลกุรอานไม่ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลแปลว่าเราละทิ้งหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติ เมื่อเราไม่ปฏิบัติตามสองสิ่งนี้แล้วเรากระทำความผิด เราทำในสิ่งที่เป็นบาปเราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการฝ่าฝืนนี่แหละจะเป็นสิ่งที่จะทำให้อัลลอฮฺตะอาลาเก็บอามานะห์คืนไป อามานะห์อยู่ที่ไหนพี่น้องอยู่ที่หัวใจแต่พอเวลาเราทำความผิดพอเรานอนหลับอัลลอฮฺตะอาลาจะเก็บอามานะห์คืนไปแล้วเก็บคืนไปแรกๆหัวใจจะมีจุดดำทีละจุดทีละจุดหากว่าเราทำความผิดมากขึ้นเรื่อยๆอามานะห์ก็จะถูกเก็บคืนไปมากขึ้นเรื่อยๆพอถูกเก็บคืนไปมากขึ้นเรื่อยๆหัวใจจะเป็นเหมือนเนื้อที่มันแข็งๆเหมือนแผลเป็นที่ติดอยู่ที่หัวใจของเราและเมื่อนั้นมนุษย์ก็จะไม่มีอามานะห์จนกระทั่งว่าท่านรอซูลบอกว่าจนกระทั่งเมื่อถึงในยุคสมัยหนึ่งคนในสังคมเนี่ยจะหาคนที่มีอามานะห์สักคนเนี่ยแทบจะไม่มีเลยและสิ่งที่เกิดขึ้นหรือยังพี่น้องเกิดขึ้นแล้ว เพราะอะไรพี่น้องเพราะคำว่าอามานะห์ไม่ใช่แค่รักษาหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบอย่างเดียวแต่คนบางคนรักษาอามานะห์ที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างครบถ้วนแต่ปรากฏว่าหน้าที่ที่เขาจะต้องปฏิบัติต่อตัวของเขา ต่อครอบครัวของเขา ต่อเพื่อนบ้านของเขา ต่อพี่น้องของเขาเขากลับไม่รักษาใช่ไหมกลับกลายเป็นว่าอามานะห์จะต้องดูแลเรื่องของทรัพย์สินจะต้องหาทรัพย์สินจากสิ่งที่ฮาลาลใช่ไหมจะต้องกินจากของที่ฮาลาลเขากลับไม่สนใจแปลว่าเขาละทิ้งอามานะห์ที่เขาจะต้องดูแลคนบางคนรักษาอามานะห์ที่มีต่อตัวเองต่อครอบครัวต่อทรัพย์สินต่อพี่น้องของเขาอย่างครบถ้วนแต่ปรากฏว่าละทิ้งอามานะห์ที่จะต้องมีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราสังเกตได้และเราประสบอยู่ในสังคมเราคราวนี้ประการถัดมาที่เราได้รับจากหะดีษบทนี้เราซูลบอกให้รู้ว่าถึงแม้กระทั่งว่าคนในยุคสมัยหนึ่งไม่มีอามานะห์แล้ว คนในสังคมก็ยังพึงพอใจกับคนที่ไม่มีอามานะห์ใช่ไหมบางทีเราชื่นชมคนที่ไม่มีอามานะห์เนี่ยรู้อยู่ว่าเขาไม่ใช่คนรักษาอามานะห์ไม่มีอามานะห์ไม่มีความรับผิดชอบไม่มีความซื่อสัตย์เรายังบอกโอ้คนแบบนี้ช่างสุดยอดคนแบบนี้ทำไมเฉลียวฉลาดแบบนี้คนแบบนี้ทำไมช่างดีอย่างนี้ทั้งที่คนคนนั้นไม่มีอามานะห์แต่ในขณะที่คนที่มีอามานะห์ที่มีหัวใจที่ดีกลับถูกมองว่าคนแบบนี้ตามคนไม่ทันคนแบบนี้ใช้ไม่ได้คนแบบนี้ไม่ทันคนคนแบบนี้ไม่ใช่คนหลอกแหลกใช่ไหมคนแบบนี้ไม่ใช่คนแบบนี้แบบนี้เป็นคนแบบนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับทั้งที่ท่านรอซูลบอกให้รู้ว่าคนที่เมื่อไม่มีอามานะห์แล้วถึงแม้ว่าคนจะชื่นชมคนแบบนั้นในหัวใจของเขาเนี่ยอีมานแม้กระทั่งว่าจะมีน้ำหนักเท่าเมล็ดงาเล็กๆก็แทบจะไม่มีแล้วฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานทั้งหลายตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราไม่มีอามานะห์แปลว่าอีมานของเราไม่มีอีมานของเราไม่สมบูรณ์ฉะนั้นเราจะต้องรักษาอามานะห์ของเราสิ่งที่เราได้รับความไว้วางใจสิ่งที่เราได้รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นสิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์สิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติต่อตัวของเราและสิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติต่อพี่น้องของเราเราจะต้องรักษาให้ครบถ้วนเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่เราทุกคนจะต้องสอบถามเมื่อเรากลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราเป็นคนที่รักษาอามานะห์รักษาหน้าที่รักษาสิทธิต่างๆที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงสั่งเอาไว้ที่ท่านรอซูลได้สอนเอาไว้เพื่อที่เรานั้นจะได้รับกับความดีงามเพื่อที่หัวใจของเรานั้นจะเป็นหัวใจที่ดีและคนที่จะรับความดีงามในวันกิยามะห์คือคนที่กลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับหัวใจที่ดีและหัวใจที่ปลอดภัยนั่นเองศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม.